สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู ผัดเลือดใส่ต้นหอมแล้วก็กุยช่ายนะคะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะ อันนี้เป็นเลือดไก่หั่นเต๋านะคะ เราล้างน้ำแล้วก็หั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมนะคะ พอดีคำค่ะ ตรงนี้เป็นต้นหอมแล้วก็กุยช่ายหั่นนะคะ ตรงนี้เป็นต้นหอมค่ะ หั่นยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ยาวมาก แล้วก็มีกุยช่ายหั่นค่ะ เพิ่มรสชาติให้เลือดมีความหวานนะคะ ผัดเลือดของเราจะได้อร่อย แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วแล้วก็ซอสต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ แรกก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมที่เราสับลงไปนะคะ ผัดให้หอมค่ะ กระเทียมก็เหลืองหอมดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เลือดหั่นเต๋าลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสกันนะคะ ใส่ผงพะนอลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสแม็กกี้นะคะ ฝาเหลืองสูตรกลมกล่อม ใส่ต้นหอมแล้วก็กุยช่ายลงไปได้เลยค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเลือดใส่ต้นหอมและกุยช่ายของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ